สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับมาปรับ หน้าจอนะครับ pcx หนึ่งหกศูนย์ นะครับมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าพี่บอกวิธีการปรับ หน้าจอหน่อยความสว่างนาฬิกาอะไรพวกนี้ครับคือจัดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับยืมมือช่างเหลี่ยมเชียงรายนิดนึงนะครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้มือช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับเป็นคนกดให้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ มาขั้นตอนแรกนะครับเปิดหน้าปัดขึ้นมาเลยช่างเหลี่ยม นี่ นะครับถ้าเราอยากปรับ นาฬิกาอ่ะให้กด
อันนี้สอนตั้งแต่ตั้งนาฬิกาเลย
อ่าเอาตั้งแต่ตั้งนาฬิกาเลยนะ
มือกด สองปุ่มเลย พร้อมกัน
อืม กดค้างไว้นะครับอ่ะ
อืม
พอกระพริบนะครับ
อืม กดตัวนี้
เห็นกระพริบไหมนะครับ
อืม
แล้วก็กดข้าง
กดขวามือ
อ่าเพื่อตั้ง
ปึ๊บ นี่
ชั่วโมง
อ่า เราก็ตั้งไป สมมุติตอนนี้
สามโมง
สามโมงเช้า
เก้าเก้าเก้า
สองโมงเช้า อ่ะ สองโมงเช้า
อ่า
อ่า
ก็ได้
พอได้ปึ๊บ
ตั้งนาที
อ่า ตั้งนาที กดนาที
กดขวาเหมือนกันนะครับเอามือออกให้ด้วยจะได้เห็นชัดๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พอกระพริบนาทีแล้วก็ปรับปรับปรับคือปรับข้างซ้ายนะ
นาที อ่าปรับเลย อ่าข้างซ้าย
เลือกคือข้างขวา
อ่า สมมติ สิบห้า อ่า
อ่าพอได้ค่าแล้วเราก็กด
กด
ขวา
ขวาไป
เพื่อจะให้ไปเป็นปรับแสง
อันนี้ปรับแสง
หน้าจอ
ครับผม
อ่าลองปรับดู
ถ้าปรับแสงนี่ก็ต้องกดนี่ย้ำอีกทีหนึ่ง
กดย้ำอีกทีนึง โอเค อ่ะ
จะกระพริบเร็วๆแล้วทีนี้ก็ปรับระดับเลย
อ่ะเราปรับ ดูนะครับอ่ะ
ทีนี้ปรับระดับ อ่า สองขีด หนึ่งขีด อันนี้ห้าเต็ม
อ๋ออันนี้ความสว่างเนาะ
ครับผม ความสว่าง แต่มาตรฐาน Honda มันมาให้แค่
สาม
อ่า แล้วทีนี้เราจะ
พอได้ค่าแล้ว
ไปอย่างอื่น
เราก็เลือกข้างขวา
อ่าขวาเหมือนเดิม กดไป
อันนี้ไปเป็น
เอ วี จี
คือ อัตราการประหยัดน้ำมันพูดง่ายๆกิโลอันนี้กิโลเมตรต่อลิตรนะ
ครับผม ครับผม
หรือว่าเราอยากดูลิตรต่อกิโลอ่ะเรากดไป กดย้ำหนึ่งครั้งนะครับ
เราก็เปลี่ยนตัวนี้นะ
แล้ว อ่าไปกดข้างซ้ายย้ำไป
ย้ำมา
อ่าเป็นลิตร
อ่านี่
ลิตรต่อกิโล
เป็นลิตรต่อกิโลละ อ่า
อ่าเรากลับคืนนะเพราะว่าปกติ
กลับคืน
Honda จะตั้งมากิโลเมตรต่อลิตร
ครับผม
อ่ะโอเคต่อ
แล้วก็จะไปที่อื่นก็กดปุ่มขวาเหมือนเดิม แยกไป
อันนี้ไปเป็น oilchange
ทีนี้เป็น oil change
ตัวนี้คือใครที่แบบถึงระยะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว
แต่
oilchange กระพริบเราสามารถปรับแบบนี้ได้เลยเลย
ใช่
อืมอ่ะลอง เราปรับไปหกพันนะ
แต่อันนี้มัน แต่อันนี้มัน มัน มันปรับยังปรับไม่ได้
ลองดู
อ่ะ
อ่าเรากดทางนี้นะครับ
อ่าแล้วก็จะมีนี่หกพัน
อ่าเรากลับคืนซะนะครับ
หนึ่งพันอ่ะ กลับคืนหนึ่งพันซะนะ เสร็จ
ต่อไป
ไปที่อื่น V-belt
มี
สายพาน
อืมเช็คนะ
อันนี้เช็คนะ ทุกๆหมื่นสอง เปลี่ยนทุกๆสองหมื่นสี่ใช่ไหมครับ ครับผม แล้วก็ถ้าจะ จะดู ดี
อืมถ้าเราจะเลือกเราครับ
อืมแต่ตัวนี้มันมันไม่ได้มันได้แค่หมื่นสองแค่นั้น แค่นั้นนะ
โอเค
ครับ ทีนี้ก็ลั่นไป
เป็น นี่ก็จบแล้วเดี๋ยว
จบเลย
ผมก็ง่ายๆดิฮะ
ครับ ย้ำไหม
ไม่ต้องย้ำประมาณนี้แหละ
ครับ
ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ
ถ้าถามยืมตังค์ช่างแล้วครับได้ไหม
ไม่มี <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่างเหลี่ยมเชียงรายด้วยนะครับ
อ่ะ ครับผมขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ
โอเคนะครับที่มา ยืมมือนะครับ กดให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายด้วยกดด้วยมันไม่ได้ไงมันต้องกดสองข้าง
ยากนะ
อ่าก็ลองทำดูนะครับใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ